ทั่วโลกทั่วประเทศ วัดวาอาราม มองท่าน อุปถัมภ์บำรุงพระพุทธเจ้า เข้าวัดมาแล้วเข้าวัดนี่พระนี่ต้องมองโยม ไม่ได้ บูชาครู เพื่อความเป็นสิริมงคล
เจ็ดนะครับ
เมตตามาเป็นประธานอันเป็นมงคลอย่างยิ่ง อันประกอบด้วยพระพุทธปฏิมาองค์หลวงพ่อทันใจป้องกันจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ขออัญเชิญเทพสนในวันนี้ จากที่มีการถ่ายทอดสด ทางสถานีโทรทัศน์ จุดเครื่องบูชาหน้าหลวงพ่อป่าเลไล โนภควโตสาวกสังโฆโอสังฆัง
นังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัง
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขา เอหวัน หิเต
อารักขาองค์พระพุทธปฏิมาพระพุทธเสยญาติหลวงพ่อนอ และองค์หลวงพ่อโต หลวงพ่อเจ้าคณะกรุงเทพนครหลวงพ่อเจ้าวาดวัดไร่ขิงเจ้าคณะภาคสิบสี่ประธานกรรมการบริหาร โครงการหมู่บ้านศีลห้าและพระเถรานุเถระอีกมากมายขอถวายอนุโมทนา ญาติโยมทุกท่านที่ได้มาถวายกำลังใจ ท่านพระครูกิติวิริยาภรณ์ หลวงพ่อ ก็เข้ามารับสิริมงคล ถ้าโยมไม่มีบุญแล้วเวลาโยมมีความทุกข์นี่โยมจะทำยังไงนะผมอยากจะรู้จัง เมื่อสองสามวันเราได้เห็นข่าวเพียงทักษิณาในเวลานี้เลยครับ
พ่อทางนี้ด้วยครับ
พี่ ด็อกเตอร์ ท่านผอ.ฟ้าโยมสุนันทาโยมอ้วน
หลักฐานมีหมดพ่ออ่านอย่างเดียวแล้วเซ็นชื่อ เอาตามที่พ่อตั้งเลย
ก็เหมือนเดิมค่ะที่ว่า ก็ต้องการบำรุงพระพุทธศาสนาโดย ทุกวัดที่เชิญถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลาก็จะมาแล้วก็สำคัญวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะคะก็มีพระผู้ใหญ่ถึง สองรูปที่ท่านเป็นพระในระดับประเทศเราที่ประชาชนให้ความเคารพ แล้วก็เป็นพระที่ ยิ่งใหญ่ในการที่มาเปิดงานแล้วก็เบิกฤกษ์เบิกเนตรของพระนอนแล้วก็สำคัญว่าพวกเราประชาชนคนไทยโดยเฉพาะน้องๆนักข่าวนะที่อยู่จังหวัดนนท์อยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิริมงคลในการที่ได้มาร่วมงานพิธีในวันนี้ตั้งแต่เช้านะตั้งแต่เช้า ก็จนตอนนี้ก็ช่วงเย็นเย็นกี่โมงแล้วก็ไม่รู้ก็ถือว่าวันนี้ได้ถวาย พระสมเด็จแล้วก็ได้ถวายปัจจัยให้กับทางวัดจำนวน ห้าหมื่น บาทแล้วก็ พระสมเด็จห้าร้อยกว่าองค์เพื่อให้ทางท่านเจ้าวาดเนี่ยท่านจะเป็นพระที่ผอ.ให้ความเคารพมานานแล้วนะเพราะว่าตั้งแต่สมัยโควิดท่านก็ได้เผาศพ ฟรีหรือศพไร้ญาติเผาศพโควิดเนี่ยคือไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆคือเป็นสิ่งที่ผอ.ศรัทธามากแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือสิ่งเหล่านี้ค่ะจะทำให้เป็นสิ่งที่บุญมหาบุญหรือเขาเรียกว่า เอ่อเป็นแบบอย่างให้กับวัดอื่นๆด้วยนะเพราะว่าในการที่วัดเนี่ยท่านได้ทำโดยเอ่ออย่างเช่นประชาชนเสียชีวิตไม่ต้องใช้เงินแต่พอโทรบอกปุ๊บก็ส่งรถไปรับเราเห็นทราบจากท่านบอกว่าเอ่อณตอนนี้ที่รับศพไร้ญาติมาเผาเนี่ยหรือในการเอ่อเดินทางเนี่ยรถเนี่ยยังไม่พอด้วยซ้ำกับการที่ท่านได้ทำแล้วก็ตั้งแต่โควิดมาตั้งแต่ปีต้นปีหกสามจนตอนนี้หกเจ็ดเริ่มเริ่มจางแต่ก็ยังมีศพไร้ญาติหรือยังมีอื่นๆเนี่ยถือว่า ในการที่ผอ.ได้มาตรงจุดนี้นะผอ.เชื่อเรื่องบารมีปู่ บารมีเจ้าพระคุณสมเด็จปู่เนี่ยพอมาปุ๊บเนี่ยขนลุกเพราะว่ามีความรู้สึกว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญทุกอย่างไม่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเหมือนถูกวางเอาไว้หมดแล้วแล้วเราก็ เชื่อถึงเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นแม้ถึงอยากให้ทุกคนยึดมั่นถือมั่นกับการทำดีที่ผอ.เคยพูดเสมอใช่ไหมคะว่าการทำดีต้องลงทุนทั้งเวลาทั้งเงินแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างการทำดีมากก็ย่อมมีอุปสรรคปัญหามากแต่เมื่อเราตั้งมั่นในการที่จะทำความดีก็จงทำต่อไปโดยเฉพาะน้องๆผู้สื่อข่าวทั้งหลายพอในลักษณะของการที่เรามาทำข่าวเนี่ยเราไม่ได้เลือกปฏิบัติแต่เราสามารถที่จะทำข่าวเพื่อให้คนดีมีกำลังใจหรือในการที่วัดท่านเนี่ยได้ทำในสิ่งที่วัดอื่นอาจจะมีบ้างทำแต่อาจจะไม่เท่ากับที่ท่านทำก็คือ เอ่อออกข่าวไป หรือในการที่เรามาช่วยเหลือทำบุญตรงจุดนี้ การทำบุญเนี่ยส่วนมากข่าวจะไม่ค่อยออก ส่วนมากจะออกแต่ข่าวฆ่าฟันแทง หรือมีข่าวแรงๆ แต่ถ้าเราทุกคนน้องสื่อทั้งหมดเนี่ยเหมือนที่ฟ้าเคยบอกว่า เราสนับสนุนคนที่เขาเป็นสะพานบุญหรือสร้างบุญสร้างกุศลหรือเป็นคนดีนะ สิ่งเนี้ยจะเป็นทำให้คนดีเขาก็จะมีกำลังใจที่จะทำต่อไป มันเหมือนเติมพลังเติมกำลังใจให้อะค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ